ปูแบล็คเฮดแสดงความรักค่ะ ล่าสุดทางด้านของแนบออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ภาพของคุณปูแบล็คเฮดกับความรักครั้งสุดท้ายที่ได้มีโอกาสทำให้กับแฟนสาวค่ะ งานนี้ระบุข้อความว่าไม่เพียงแค่ตัวแทนจากครอบครัวพวกเรา ห้าถึงหก คน บรรยากาศภายในห้องสงบเงียบไร้เสียงพูดใดๆ มีเพียงกลิ่นธูปจางๆ เสียงอ่านธรรมะจากพระถึงน้องที่นอนสวยๆอยู่ตรงหน้าเรายังคงดูสวยสดใสเหมือนทุกครั้งที่เราพบเจอ ผู้ชายคนนี้ผู้ซึ่งรักน้องมากๆตลอดหนึ่งปีเต็มกับการดูแลเอาใจใส่ที่ผ่านมา กาลเวลาพิสูจน์แล้วว่าคนคนนี้รักน้องมากขนาดไหน น้องก็คงรักเขาเช่นกัน แต่น่าเสียดาย เวลามันสั้นเกินไป สั้นเกินจะตั้งตัวเสียด้วยซ้ำ สั้นจนรู้สึกว่าเรายังมอบสิ่งดีๆให้แก่กันและกันน้อยไป หลับให้สบายนะครับนุกน้องผู้เป็นที่รักของทุกคน ไม่มีอะไรต้องพิสูจน์แล้ว ทุกคนรักน้องมากจริงๆ สวรรค์มีพื้นที่รอสำหรับน้องแล้วครับ โชคดีนะน้อง กู๊ดลัก พี่แนบเอง ก็ได้มีการโพสต์ภาพของทางด้าน พี่ปูได้มีการรดน้ำและทำหน้าที่ครั้งสุดท้าย ทางทีมงานเองต้องขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ